ว่าครับอยู่คนเดียว ทุกอย่างทำเองหมดครับถ้าไม่ทำนี่ไม่ได้กินอะไรประมาณนี้
พ่อแม่ไปไหนเหรอคะ
แม่ไปหาเงินครับทำงาน
พ่อแม่ไปทำงาน
ครับ
โรงเรียนชาวบ้านเนี่ยให้อะไรกับผมบ้างครับ
ก็ให้โอกาส คนที่ผิดพลาดไปแล้วนะครับ คนที่ไม่ได้เรียนในโรงเรียนในระบบ ก็ยังให้โอกาสมาเรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ
เมื่อโรงเรียนให้โอกาสแล้วเนี่ยผมจะทำยังไงต่อไปคะ
ผมก็จะเรียนต่อให้จบสูงๆครับ แล้วก็ไปประกอบอาชีพที่สุจริตครับ
ดีค่ะ แล้วอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆน้องๆบ้างคะ
ก็อย่ารอโอกาสที่เขายื่นให้นะครับ ต้องไปหาโอกาสเอาเอง
ซึ่งผลจากการจัดกิจกรรมทำให้ปีการศึกษา 2551 มีนักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับจำนวน 151 คน นักเรียนจากโรงเรียนจาวบ้านเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 7 คน ปีการศึกษา 2552 มีนักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับจำนวน 208 คน มีนักเรียนจากโรงเรียนจาวบ้านเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 11 คน และปีการศึกษา 2553 มีนักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับจำนวน 182 คน มีนักเรียนจากโรงเรียนจาวบ้านเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 16 คน ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวจะเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลได้ ต้องได้รับความร่วมมือจากคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ที่สนับสนุนกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพเต็มศักยภาพ